วิธีการแชร์กล้องนะคะ แอป icam บวกนะคะ กดเข้าไปที่ฟันเฟืองค่ะ
โอ้ตายค่ะ หรือกดเร็ว มืออัวมันลัน
กดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะคะอ่า
ด้านบน
แล้วเราก็กดแชร์ข้างบนค่ะ อ่า แล้วเราก็
แล้วก็เนี่ย
ใส่อีเมลของอีกคนหนึ่งลงไปนะคะ
ใส่อีเมลของเขา
ใส่อีเมลอีกคนหนึ่งลงไป แค่นี้ค่ะ
อีเมลของ
ก็ใช้ได้แล้ว
แล้วก็กด next
เออ
แล้วกด next
อ่าแล้วก็กด next นู่นนี่นั่นอ่ะแต่
เนี่ยก็
อ่า
ทีนี้ก็คือ
เพิ่ม
เอากด next อะไร
เพิ่มลงไปเนาะ อ่าแล้วก็เป็นการตั้งค่าอย่างอื่น
ไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นของอัว
อ่ะ อาการตั้งค่าอย่างอื่นนี่คือการตั้งค่า
นี่นี่กดให้อยู่
อ่า อันนี้เป็น Memory Card นะคะ อันนี้ก็คือ Image ไว้ฟลิปภาพนะคะ เผื่อภาพแบบสลับซ้ายขวานู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ Screen Mode นะคะ อันนี้คือ Detection ก็คือเอ่อตรวจจับ
ไม่ชอบ
ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ Detection Active Time ก็คือเวลามันบันทึกนะคะ
มองไม่เห็นไม่เห็น
ส่วน ส่วน Power อันนี้ไม่ต้องไปตั้งอะไรนะคะ มันเป็นความถี่ อันนี้ก็คือ แอล อี ดี ที่มันแสดงนะคะ จะให้แสดงหรือไม่แสดงนะคะ ถ้า Enable อันนี้ก็คือแสดงนะคะ อันนี้ Device Name เป็นชื่อ ชื่อของ device นะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของของเครื่องอะค่ะ